สวัสดีครับ ผมทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาคุยขำๆฮาๆกันเนาะ มีหลายเรื่องนะครับที่ทนายไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นข้อสงสัย ก็เรื่องแรกก็คือ เรื่องเสี่ยโกศลนะฮะ ก็อย่างที่ ทุกท่านที่อาจจะได้รับชมแล้วในรายการนะฮะ ผลกระแสนะครับ หรือทุกท่านที่ยังไม่รับฟังทนายก็จะบอกให้ฟังว่ามันก็เป็นเรื่องตลกนะฮะ บ้านเมืองเรา นะครับ ก็คือมีคนถูกอุ้มฆ่านะครับ ถูก อำพรางศพ จนปัจจุบันนี้ก็รู้แล้วว่าคนร้ายอยู่ไหน รู้หมดเลย แต่จับไม่ได้ด้วยเหตุผลคือ ตำรวจ ตั้งใจทำงานทุกหน่วย ก็เลยไม่รู้หน่วยไหนจะจับนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจนะ ก็ ปลดเปลื้องทุกข์ให้ประชาชนนะครับ เพราะว่าทนายก็ ก็ตามอยู่นะครับ เข้าใจว่าทุกท่านทำงานเหนื่อยนะ แต่ อยากให้คุยกันนะครับ ตำรวจใส่เสื้อสีเดียวกันนะท่าน ยังไงตำรวจหน่วยไหนจับก็เป็นผลงานผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อันนี้ในเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ ไม่อยากพูดเยอะ เห็นทะเลาะกันหลายคน นะฮะ ก็ทนายหลายฝ่ายนะฮะ ตอนนี้มีคำพูดว่าเป็นศึกทนายแล้วนะครับ ผมว่ามันไม่มีนะศึกทนายไม่ใช่ทหารนะ ผมไม่เคยเห็นทนายรบกันนะ ผมเห็นแต่ทนายทะเลาะกัน ผมไม่ใช่คู่กรณีเขานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องของเขานะครับ แต่เรื่องของเราก็คือเราความยุติธรรมให้น้องนะ ไม่อยากพูดเยอะฮะ รู้ รู้มาบางส่วนนะฮะ แต่ อาจจะรู้ไม่ทั้งหมดนะฮะ แต่ก็คิดว่ามีข้อมูล ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน นะฮะ ก็มีแต่คนเก่งนะครับ มีคนเก่งเยอะนะครับ ผมก็ รับรู้อะไรก็พูดมากไม่ได้ ส่วนไอ้ หลายๆเพจต่างๆนะ ที่ทะเลาะกันไปด่ากันไปด่ากันมา ก็อยากจะให้ดูแลตัวเองกันนิดนึงนะฮะ เพราะเห็นเก่งกันทุกรายนะฮะ ก็ ก็ต้องระวังนะ ทุกอย่างมันตามได้หมดแหละ คุณอย่าคิดว่ามันตามไม่ได้นะครับ วี พี เอ็น อะไรมันตามได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าเขาจะว่างไปทำคุณหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้ข่มขู่อะไรคุณนะ ก็พยายามอย่า พูดให้มันอยู่ในประเด็น อย่าไปพาดพิงใครโดยเฉพาะผมนะ เอ่อ ไม่ต้องพาดพิงนะครับ อย่า อย่า อย่าพยายามพาดพิง เพราะถ้าคุณพาดพิงผมเชื่อเหอะผมว่าง <coughs> ผมว่างนะฮะ ผมพร้อมที่จะ เอ่อ ดำเนินคดีตามกฎหมายกับพวกคุณนะ อันนี้เตือนนะครับ <coughs> ไม่ได้ขู่นะ เตือน แล้วก็ ในส่วนของ ข่าวสังคมบ้านเมืองนิดนึง ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหา เข้าใจได้ว่ามันรัฐบาลทำงานอยู่เข้าใจฮะ แต่อยากให้ประสานงานกัน นะฮะ คือตอนนี้มันมีเรื่องโควิด เรื่องของการฉีดแล้วตายไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องของการฉีดแล้วตายไม่ตาย ซึ่ง ฟังแล้วมัน <coughs> ขออนุญาตนะ หายใจ คือไม่รู้จะฉีดแล้วตายไม่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็มันก็อยู่ที่คนนะฮะ ภูมิแพ้หรือเปล่านะครับ รัฐบาลก็ปวดหัวอยู่แล้วเพราะว่า <coughs> ยังไม่รู้เลยของมีไม่มีเลื่อนแล้วเลื่อนอีกลงทะเบียนกันก็ ไม่รู้ใครได้ใครเสียตอนนี้ก็เชื่อว่ารัฐบาลทำงานอยู่ภาษาเยอะงบประมาณเอ่ย ข่าวเอ่ยนะครับความร่วมมือเอ่ยนะครับการนำเข้าวัคซีนเอ่ยก็ให้กำลังใจนะครับยังไงก็ขอให้ทำสำเร็จ นะฮะ เชื่อว่าคงทำสำเร็จนะครับ วันนี้ทนายก็พูดเท่านี้ก่อนวันนี้วันนี้ผมยังไม่ฟาดอะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวขอให้ชินกล้องก่อนนะเดี๋ยวชินกล้องฟาดแน่นอนนะครับยังไงฝากติดตาม ช่องทนายไพศาลช่วยด้วยนะทาง YouTube นะครับผมจะอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของข่าวสารบ้านเมืองและคดีที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็เรื่องที่ผมติดตาม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจ Facebook ทนายไพศาลช่วยด้วยนะครับแล้วเร็วๆนี้ก็คงจะมี Instagram นะครับ Twitter แล้วก็ในส่วน TikTok นะครับทั้งหมดนี้ก็ฝากมิตรรักแฟนเพลงที่รักที่ชอบนะฮะติดตามมานะครับส่วนใครไม่รับผิดชอบออกไปนะฮะอย่าอย่ามานะผมเตือนก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ